สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rottachid Insurance Podcast นะครับสำหรับ Podcast นี้ก็จะเป็น Podcast ที่พูดคุยกันเรื่องความรู้เกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยงนะครับ เรื่องประกันแล้วก็การพัฒนาตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ผมอยากแชร์เรื่องบทเรียนที่ได้จากการไปทริป SWITZERLAND นะครับ คือเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาผมไปทริป SWITZERLAND กับที่บ้านก็มีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คุณภรรยาแล้วก็มีผม4คนนะครับ โดยที่เราไม่ได้ไปกันเองนะครับ เราไปกับทัวร์ ชื่อทัวร์ชื่อ World Traveler ก็ให้เครดิตหน่อยเพราะว่าดูแลดีมากๆเลย ผมก็ไป ประมาณ 8-9 วัน ก็เป็นทริปที่ดีมากๆนะครับออกลุยๆหน่อยๆ ผมก็ได้แง่คิดเรื่องนึง ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แน่นอนเวลาเราไปทัวร์มันก็จะมีเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันตลอด 8 วัน กินข้าวด้วยกัน ถ่ายรูปด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกันอะไรแบบเนี้ย สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกเนี่ย คือผมก็คุยกับภรรยาว่าแบบ เพื่อนร่วมทริปนี้เราดีจังเลย คือแบบแต่ละคนก็น่ารักกันเองอะไรแบบเนี้ย เรากลับมาจาก SWITZERLAND แล้วนะครับ เรื่องนี้มันได้แง่คิดเกี่ยวอะไรกับการใช้ชีวิตเราบ้าง เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าแค่ 8 วัน 9 วันเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ย เพื่อนร่วมทริปยังมีผลต่อ ความคิดยังมีผลต่อความสุข ยังมีผล กับเราขนาดเนี้ย แล้วเพื่อนร่วมทริปชีวิต ที่อยู่ด้วยกันตลอดชีวิตล่ะครับ เราว่าเขาจะมีผลกับเรามากขนาดไหน คนที่เราคุยด้วยเป็นประจำ เพื่อนร่วมงานที่เราปรึกษาหารือกันเป็นประจำ คนที่เราแลกเปลี่ยนความคิด ทัศนคติมุมมองกันเป็นประจำ เราว่าจะมีผลกับเราขนาดไหนล่ะครับ แน่นอนครับ ถ้า 8 วันยังได้ขนาดนี้ ทั้งชีวิตก็คงกำหนดเราได้มากมายมหาศาลเลยจริงไหมครับ ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้เจอเพื่อนร่วมทางในชีวิตที่คอย support กันนะครับ ที่คอยช่วยกันก้าวหน้านะครับ พยุงกันไปข้างหน้า ล้มบ้างก็ให้กำลังใจกัน ขอให้เจอเพื่อนที่ดีที่สามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ในทุก moment ของชีวิตนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความเห็นยังไงสามารถ comment ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้คนที่เรารักนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน แล้วยังไงเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ